สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวในกรอบแคบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ อย่างไรก็ดีราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ หนึ่ง สัปดาห์ ปัจจัยหนุนมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ภายหลังการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดกั้นอัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนที่ยังอยู่ระดับสูง ทำให้เงินยูโรแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ อย่างไรก็ดีการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำก็มีกรอบที่จำกัด เพราะว่าคืนวันพฤหัส ประธานเฟดมีการพูดในงานสัมมนาที่สถาบันคาโต้ ส่งสัญญาณว่ายังคงเดินหน้า ปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในเชิงรุก แล้วก็ยังไม่มีการยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเร็วๆนี้ นอกจากนี้เองนะคะ วันศุกร์จะเห็นว่าราคาทองคำเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ปิดตลาดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา สิบ ดอลลาร์ ส่วนหนึ่งนักลงทุนเริ่มมาเข้ามาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะก็กังวลว่า เศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยค่ะ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ยังคงขายทองคำต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่หก แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมา หกจุดสี่ ตันค่ะ วันศุกร์ราคาทองคำปิดตลาดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามสำคัญเป็นอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา โดยที่จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนสิงหาคม ในวันอังคาร ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี แล้วก็ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อดูเหมือนชะลอตัวลง สำหรับวันพุธจะประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนสิงหาคม ตลาดประเมินว่าจะลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีนะคะ ตัวเลขสองตัวนี้ดูเหมือนชะลอตัวลงอาจจะเป็นปัจจัยหนุนทองคำได้บ้าง สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจอื่นๆของอเมริกาที่ประกาศนะคะ มีดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์ก ยอดค้าปลีก ดัชนีการผลิตนะคะของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย จำนวนผู้ขอรับการว่างงาน และก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาลัยมิชิแกน แนวโน้มราคาทองคำมองว่าอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบอยู่กรอบการเคลื่อนไหว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ระยะสั้นทองคำมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์หลุดตรงนี้แนวรับถัดไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านให้ไว้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทองแท่งวันเสาร์ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะเป็นราคาขายออกของสมาคม ทองแท่งจะให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทแล้วก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าลงทุนลักษณะที่ ระยะสั้นจริงๆนะคะก็อาจจะ trading ระยะสั้นตามกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะส่วนนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวนะคะจะดูตรงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ถ้าลงมาตรงนี้นะคะน่าซื้อสะสมมากค่ะ สำหรับเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วกลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วก็แข็งค่ามากที่สุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์ที่แล้วแข็งค่าขึ้นสามสิบห้าสตางค์วันศุกร์แข็งค่าขึ้นสิบหกสตางค์นะแล้วก็ปิดที่ สามสิบหกจุดสามสอง บาทนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงด้วยนะคะแล้วก็พื้นฐานทางเศรษฐกิจของของไทยก็ดูเหมือนจะสดใสนะคะแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของไทยก็เป็นขาขึ้นด้วยนะคะถึงแม้ว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของไทยนะคะยังต่ำกว่าสหรัฐอเมริกาพอสมควร นะคะแต่ว่าน่าจะนะคะน่าจะทำให้แนวโน้มเงินบาทในช่วงระยะสั้นอาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับแนวรับเงินบาทระยะสั้นให้ไว้ สามสิบหกจุดสองศูนย์ สามสิบหก บาทแนวต้าน สามสิบหกจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดหกศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ